กรุงเทพมหานครเตรียมส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจใส่สีผสมอาหารเข้าไปในเนื้อปลาดิบครับ หลังจากรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงนันทริกาชันซื่อผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านยอดนิยมที่มีสาขามากมายทุกศูนย์การค้าสั่งอาหารชุดที่มีปลาดิบเป็นปลาโอ2ชิ้นแซลมอน2ชิ้นแต่เห็นสีและลักษณะเนื้อปลาโอแล้วไม่กล้ากินเพราะสีแดงชมพูจัดจึงเก็บมาทดสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปรากฏว่าเมื่อนำเนื้อปลาไปแช่น้ำไม่กี่นาทีสีละลายออกมาชัดเจนจนเนื้อปลาที่แช่กลายเป็นสีขาวจึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการย้อมสีซึ่งจะเป็นอันตรายก่อให้เกิดโรคมะเร็งและทำลายระบบตับไตหรือไม่พร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ ต่อมามีข้อความระบุว่าแพทย์หญิงวัฒนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครรับเรื่องไปตรวจสอบแล้ว แม้อีกด้านหนึ่งรองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงกรณีนี้โดยเชื่อว่าสีแดงที่ละลายออกมาน่าจะเป็นสารโปรตีนธรรมชาติในเนื้อปลาหรือไมโอโกลบินไม่ใช่การย้อมสีซึ่งสารโปรตีนนี้มักสะสมอยู่ในสัตว์ทะเลน้ำลึกอย่างปลาโอและทูน่าทำให้มีสีแดงจัดและยังเป็นโปรตีนที่ละลายน้ำได้ดีจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีสีแดงละลายออกมาเมื่อแช่น้ำ ด้านแพทย์หญิงวันธนีวัฒนารองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าเตรียมจัดทีมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกรณีนี้อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจน ที่ผ่านมากทม.เข้มงวดตั้งแต่กระบวนการผลิตจนสู่ผู้บริโภคทั้งร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาสารปนเปื้อน พร้อมระบุว่าร้านที่ผ่านการรับรองไม่น่าเป็นห่วงเรื่องคุณภาพอาหารมากนัก ส่วนร้านที่ยากต่อการควบคุมคือร้านขายซูชิตามท้องตลาดและประเภทที่นำสินค้ามาลดราคาซึ่งผู้บริโภคอาจต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ